บทบรรณาธิการเนติบัณฑิต ภาคหนึ่ง สมัยที่ เจ็ดสิบเจ็ด เล่มที่หนึ่ง คำถาม วางเพลิงเผาโรงเรือนของผู้อื่นมิใช่ของตนเอง จะเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองสองศูนย์ วรรคสอง อีกบทหนึ่ง นอกจากความผิดตามมาตรา สองหนึ่งแปด อนุหนึ่ง ด้วยหรือไม่ คำตอบ มีคำพิพากษาฎีกาวินิจฉัยไว้ดังนี้คำพิพากษาฎีกาที่ สามหกสี่สามทับสองห้าหกหก จำเลย วางเพลิงเผาโรงเรือนเลขที่ สี่หนึ่ง ของนางสาวปอปาผู้เสียหายซึ่งเป็นมารดา จำเลยทำให้เพลิงไหม้โรงเรือนดังกล่าวทั้งหลัง อุปกรณ์เครื่องมือการเกษตร อุปกรณ์ไฟฟ้า เครื่องนอนและตู้เสื้อผ้า ซึ่งเป็นของผู้เสียหายในโรงเรือนดังกล่าว รวมค่าเสียหายทั้งสิ้น สองแสนหกหมื่น บาท คดีมีปัญหาข้อกฎหมายต้องวินิจฉัยตามฎีกาของจำเลยประการแรกว่า การกระทำของจำเลยเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา สองสองศูนย์ อีกบทหนึ่ง หรือไม่ เห็นว่า ประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองสองศูนย์ วรรคแรกบัญญัติว่า ผู้ใดกระทำให้เกิดเพลิงไหม้แก่วัตถุใดๆ แม้เป็นของตนเอง จนน่าจะเป็นอันตรายแก่บุคคลอื่น หรือทรัพย์ของผู้อื่น ต้องระวางโทษ บทบัญญัติดังกล่าว หาได้หมายความว่าวัตถุใดๆที่ถูกกระทำให้เกิดเพลิงไหม้นั้น จะต้องเป็นของผู้กระทำให้เกิดเหตุเพลิงไหม้เท่านั้น แต่หมายความรวมถึงวัตถุใดๆของบุคคลอื่นด้วย ดังนั้น วัตถุใดๆที่ถูกกระทำให้เกิดเพลิงไหม้ ไม่ว่าจะเป็นของผู้อื่น หรือเป็นของผู้กระทำให้เกิดเพลิงไหม้ ก็เข้าองค์ประกอบของความผิดตามมาตรานี้ การที่จำเลยกระทำให้เกิดเพลิงไหม้นั้น ทำให้โรงเรือนของผู้เสียหายไหม้หมดทั้งหลัง ย่อมเห็นได้ว่าน่าจะเป็นอันตรายแก่บุคคลอื่นหรือทรัพย์ของผู้อื่นตามฟ้อง เมื่อวัตถุใดๆที่จำเลยกระทำให้เกิดเพลิงไหม้ เป็นโรงเรือนของผู้เสียหาย การกระทำของจำเลยจึงเป็นความผิดตามมาตรา สองสองศูนย์ วรรคสอง อีกบทหนึ่งด้วย ซึ่งเป็นกรรมเดียวกับความผิดตามมาตรา สองหนึ่งแปด อนุหนึ่ง ที่ศาลอุทธรณ์ภาคหนึ่งพิพากษาว่า จำเลยมีความผิดตามมาตรา สองสองศูนย์ วรรคสอง อีกบทหนึ่ง เป็นการกระทำอันเป็นกรรมเดียวกับความผิดตามมาตรา สองหนึ่งแปด อนุหนึ่ง ซึ่งมีโทษเท่ากัน ให้ลงโทษตามมาตรา สองหนึ่งแปด อนุหนึ่ง จึงชอบแล้ว คำถาม จดทะเบียนโอนขายที่ดินโดยมิได้มีเจตนาซื้อขายกันจริง บุคคลภายนอกซึ่งรับโอนที่ดินดังกล่าว ต่อมาจะได้กรรมสิทธิ์ในที่ดินและมีอำนาจฟ้องขับไล่บุคคลใดๆออกจากที่ดิน หรือไม่ คำตอบ มีคำพิพากษาฎีกาวินิจฉัยไว้ ดังนี้ คำพิพากษาฎีกาที่ สามหกสามหกทับสองห้าหกหก จำเลย ยินยอมจดทะเบียนโอนขายที่ดินพิพาทให้แก่นอหนู เพื่อเป็นการช่วยเหลือครอบครัวนอหนู ให้นำที่ดินพิพาทพร้อมบ้านพักอาศัยไปจำนองแก่ธนาคาร เพื่อนำเงินมาใช้ในการลงทุน โดยมิได้มีเจตนาซื้อขายกันจริง การทำนิติกรรมซื้อขายที่ดินพิพาทพร้อมบ้านระหว่างจำเลยกับนอหนู เป็นการแสดงเจตนาลวง โดยสมรู้กันระหว่างจำเลยกับนอหนู นิติกรรมซื้อขายที่ดินพิพาทพร้อมบ้าน ย่อมตกเป็นโมฆะกรรม ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา หนึ่งห้าห้า โจทก์ทั้งสองรู้เห็นว่าจำเลยมีข้อพิพาทเกี่ยวกับกรรมสิทธิ์ที่ดินพิพาทกับนอหนู โดยจำเลยเคยเตือนโจทก์ทั้งสองมิให้ทำนิติกรรมเกี่ยวกับที่ดินพิพาทพร้อมบ้าน ซึ่งจำเลยยังพักอาศัยในที่ดินพิพาทตลอดมา โจทก์ทั้งสองกลับทำนิติกรรมซื้อขายที่ดินพิพาทจากนอหนู ย่อมไม่อาจรับฟังได้ว่าโจทก์ทั้งสองเป็นบุคคลภายนอกผู้กระทำการโดยสุจริต ซึ่งต้องเสียหายอันเกิดแต่การแสดงเจตนาลวง โจทก์จึงไม่ได้รับความคุ้มครองตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งห้าห้า เมื่อการทำสัญญาซื้อขายที่ดินพิพาทและบ้านระหว่างจำเลยกับนอหนู เป็นโมฆะกรรม นอหนูย่อมไม่ได้กรรมสิทธิ์ในที่ดินพิพาทพร้อมบ้าน โจทก์ทั้งสองซึ่งเป็นผู้รับโอนต่อจากนอหนู ย่อมไม่มีสิทธิ์ดีกว่าผู้โอน โจทก์ทั้งสองไม่มีกรรมสิทธิ์ในที่ดินพิพาทพร้อมบ้าน ไม่มีอำนาจฟ้องขับไล่และเรียกค่าสินไหมทดแทนจากจำเลย คำถาม สัญญาจำนองเป็นประกันการกู้ยืมเงิน และถือสัญญาจำนองเป็นหลักฐานการกู้ยืมเงิน ระบุว่าคิดดอกเบี้ยอัตราร้อยละ สิบห้า ต่อปี แต่ผู้ให้กู้คิดดอกเบี้ยจากผู้กู้อัตราร้อยละ สอง ต่อเดือน ไม่ตรงกับที่ระบุไว้ในสัญญาจำนอง ดังนี้ผู้ให้กู้มีสิทธิ์คิดดอกเบี้ยตามอัตราที่ระบุไว้ในสัญญาจำนอง หรือไม่ คำตอบ มีคำพิพากษาฎีกาวินิจฉัยไว้ ดังนี้ คำพิพากษาฎีกาที่ สองหนึ่งสี่สามทับสองห้าหกหก แม้สัญญาจำนองที่ดินพิพาทระหว่างออ่างกับโจทก์จะระบุว่าคิดดอกเบี้ยอัตราร้อยละ สิบห้า ต่อปี ซึ่งเป็นอัตราที่สามารถเรียกได้ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หกห้าสี่ ก็ตาม แต่โจทก์คิดดอกเบี้ยเงินกู้ยืมจากออ่างร้อยละ สอง ต่อเดือน ไม่ตรงกับที่ระบุไว้ในสัญญาจำนอง ซึ่งเป็นการคิดดอกเบี้ยเกินอัตราที่กฎหมายกำหนด ฝ่าฝืนพระราชบัญญัติห้ามเรียกดอกเบี้ยเกินอัตรา พศสองห้าหกศูนย์ มาตรา สี่ อนุ หนึ่ง มีผลทำให้ข้อตกลงในส่วนของดอกเบี้ยตกเป็นโมฆะ โจทก์ไม่อาจคิดดอกเบี้ยตามอัตราที่ระบุไว้ในสัญญาจำนอง แต่มีสิทธิ์คิดดอกเบี้ยในระหว่างผิดนัดได้ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สองสองสี่ วรรคหนึ่ง การที่โจทก์ฟ้องขอบังคับจำนองโดยเรียกดอกเบี้ยอัตราร้อยละสิบห้าต่อปี ตามที่ระบุไว้ในสัญญาจำนอง แต่ศาลเห็นว่าโจทก์คิดดอกเบี้ยเกินกว่าอัตราที่กฎหมายกำหนด ไม่ตรงกับที่ระบุไว้ในสัญญาจำนอง ดอกเบี้ยตามสัญญาจำนองจึงตกเป็นโมฆะ แต่มีสิทธิ์คิดดอกเบี้ยในระหว่างผิดนัดได้ ยังถือไม่ได้ว่าการที่โจทก์นำคดีมาฟ้อง เป็นการใช้สิทธิ์โดยไม่สุจริต โจทก์ยังคงมีสิทธิ์บังคับจำนอง โดยยึดทรัพย์จำนองออกขายทอดตลาด ชำระหนี้ต้นเงินที่เหลือ พร้อมดอกเบี้ยนับแต่วันผิดนัดได้ หนังสือสัญญาจำนองที่ดินระบุว่า จำนองเป็นประกันการกู้ยืมเงิน และถือสัญญาจำนองเป็นหลักฐานการกู้ยืมเงิน ตกลงนำส่งดอกเบี้ยเดือนละครั้ง โดยไม่ได้กำหนดเวลาชำระหนี้แน่นอนตามวันแห่งปฏิทินไว้ โจทก์จึงต้องมีหนังสือบอกกล่าวกำหนดเวลาให้จำเลยซึ่งเป็นลูกหนี้ชำระหนี้เสียก่อน หากจำเลยไม่ชำระภายในเวลาที่กำหนด จึงจะถือว่าจำเลยผิดนัด โจทก์มีหนังสือบอกกล่าวไปยังจำเลยให้ชำระหนี้ภายใน หกสิบ วัน นับแต่วันได้รับหนังสือบอกกล่าว จำเลยได้รับหนังสือบอกกล่าววันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองห้าหกสอง จำเลยชอบที่จะชำระหนี้เพื่อไถ่ถอนจำนองภายในวันที่ หก กรกฎาคม สองห้าหกสอง แต่จำเลยไม่ชำระหนี้ภายในกำหนดเวลาดังกล่าว จำเลยย่อมตกเป็นผู้ผิดนัด นับแต่วันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โจทก์จึงมีสิทธิ์คิดดอกเบี้ยผิดนัด นับแต่วันดังกล่าว คำถาม หลักฐานการถอนเงินออกไปจากบัญชีแล้วโอนเข้าบัญชีบุคคลอื่น โดยไม่มีข้อความว่าผู้ยืมได้กู้เงินไปจากผู้ให้กู้ยืม หรือมีข้อความว่าจะใช้คืนให้ โดยมีพยานบุคคลเบิกความประกอบว่าเป็นการกู้ยืมเงินกัน เป็นหลักฐานแห่งการกู้ยืมเป็นหนังสือ หรือไม่ คำตอบ มีคำพิพากษาฎีกาวินิจฉัยไว้ ดังนี้ คำพิพากษาฎีกาที่ สี่สามศูนย์หกทับสองห้าหกห้า หลักฐานแห่งการกู้ยืมเป็นหนังสือตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา หกห้าสาม วรรคหนึ่ง ที่บัญญัติว่าการกู้ยืมเงินกว่า สองพัน บาทขึ้นไปนั้น ถ้ามิได้มีหลักฐานแห่งการกู้ยืมเป็นหนังสือ อย่างใดอย่างหนึ่งลงลายมือชื่อผู้ยืมเป็นสำคัญ จะฟ้องร้องให้บังคับคดีหาได้ไม่นั้น ในหนังสือดังกล่าวต้องมีข้อความให้รับฟังได้ว่าผู้ยืมได้กู้ยืมเงินไปจากผู้ให้กู้ยืม หรือมีข้อความว่าจะใช้คืนให้ อันเป็นสาระสำคัญที่บ่งชี้ให้เห็นว่าผู้ยืมได้กู้ยืมเงินจากผู้ให้กู้ยืม หรือเป็นหนี้ผู้ให้กู้ยืม หากไม่มีข้อความดังกล่าวแล้ว ก็ไม่อาจเรียกได้ว่าเป็นหลักฐานแห่งการกู้ยืมเงินได้ เพราะการที่บุคคลหนึ่ง มอบหรือโอนเงินให้แก่บุคคลอีกคนหนึ่ง ไม่จำเป็นว่าต้องเกิดจากการกู้ยืมเงินกันเสมอไป อาจเป็นเรื่องการมอบหรือโอนเงินให้แก่กันด้วยมูลเหตุอย่างอื่นก็ได้ จากหลักฐานการถอนเงินออกไปจากบัญชีโจทก์แล้วโอนเข้าบัญชีจำเลยนั้นไม่มีข้อความใดแสดงให้เห็นว่าเงินที่โจทก์โอนเข้าบัญชีจำเลยเป็นเงินที่จำเลยได้ยืมไปจากโจทก์หรือเป็นหนี้โจทก์แล้วจะใช้คืนให้ในภายหลังแต่อย่างใด ดังนั้นเอกสารต่างๆที่โจทก์อ้างจึงหาใช่หลักฐานแห่งการกู้ยืมเป็นหนังสือไม่ เมื่อโจทก์ไม่มีหลักฐานแห่งการกู้ยืมเป็นหนังสือลงลายมือชื่อจำเลยผู้ยืมมาแสดง โจทก์ย่อมไม่มีอำนาจฟ้องตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราหกห้าสามวรรคหนึ่ง ซึ่งหลักฐานแห่งการกู้ยืมดังกล่าวเป็นเรื่องที่กฎหมายบังคับให้ต้องมีพยานเอกสารมาแสดงตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตราเก้าสิบสี่และห้ามมิให้ศาลรับฟังพยานบุคคลแทนพยานเอกสารเมื่อไม่สามารถนำเอกสารมาแสดง ดังนั้นโจทก์จึงไม่อาจเบิกความเพื่อให้ศาลรับฟังว่าการโอนเงินเข้าบัญชีโจทก์ดังกล่าวเป็นการกู้ยืมเงินกันได้